สตรีได้รับแต่งตั้งและมอบหมายมาเพื่ออะไร เราได้คุยกันในเรื่องของชะรีอะห์ที่ว่า อัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัมขึ้นมาและให้มีลูกหลานสืบทอดกันไปเพื่อ ทุกคนจะได้เป็นผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดิน และการเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินนั้น ก็ต้องดำรงอยู่ในดุลยภาพ มันในดุลยภาพ ก็คือพวกเขา ได้รับประทานชะรีอะห์ลงมา ชะรีอะห์เป็นวิถีธรรมวิถีธรรมะ เมื่อทุกคนเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดิน ก็ย่อมทำหน้าที่ เหมือนกับเมื่อบริษัท ขนาดหมื่นล้านเนี่ย ก็ทุกคนในบริษัทต้องทำหน้าที่คนละหน้าที่กัน จะลักลั่นในหน้าที่หรือสลับโยกย้ายหน้าที่ด้วยตัวเองไม่ได้ ทำให้เข้าใจในเรื่องสิทธิอีก เรามักจะมองว่าชีวิตในโลกนี้แต่ละคน ไม่ต้องคำนึงสิทธิของตนเองและและสิทธิผู้อื่นแต่ในอิสลาม เป็นศาสนาและเป็นวิถีธรรมะ ที่ให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิและการไม่ละเมิดสิทธิสูงสุด เพราะอะไรครับ เพราะ เมื่อเทียบกับบริษัทที่เราทำงานเนี่ย บริษัทมินิมาร์ทเลยก็ได้ ทุกคนต้องทำอยู่ในหน้าที่ผู้จัดการร้าน และก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆ คนมาส่งของถูกไหม คนมาส่งของถ้าหากว่าไม่ใช่เอาซอร์สเป็นคนของบริษัทเอง จะมาที่เคาน์เตอร์ไม่ได้ครับ นี่เป็นต้น ในบริษัทก็เหมือนกันบริษัทที่จะผลิตข่าวเนี่ย คนที่มีหน้าที่ประกาศข่าว ส่วนคนที่ไปหาข่าวบอกผมรู้ผมรู้ดีเลยเรื่องนี้เออผมคุยมากันแหล่งข่าวเลยจะมานั่งที่โต๊ะแถลงข่าวได้ไหม มานั่งโต๊ะอ่านข่าว เพราะฉะนั้นสิทธิคืออะไรอะครับ ต้องจึงต้องเข้าใจก่อนว่าสิทธิสตรีเนี่ย ผู้เป็นสตรีก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ในบริษัท หรือเหมือนกับข้าราชการในในศาลากลางจังหวัด ย่อมต้องทำหน้าที่ไปตามหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งและมอบหมาย สตรีได้รับแต่งตั้งและมอบหมายมาเพื่ออะไร ดูจากสรีระดูจากโครงสร้าง ดูจากลีลาการพูดภาษา ความอ่อนอ่อนช้อย แต่เวลาตะวันตกที่เข้ามาทำลายมนุษยชาติที่พระพระคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าพวกเขาได้ก่อความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน เขาก็ได้ดีไซน์ออกแบบไลฟ์สไตล์ออกแบบแฟชั่นออกแบบเครื่องแต่งกายออกแบบสิ่งที่เป็นยูนิเซ็กซ์ก็คือทุกคนทั้งชายหญิงแต่งกันได้หมดเพื่อที่จะค่อยๆค่อยๆตะล่อม ให้ เกิดความสับสนอลหม่านในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ เพราะฉะนั้นมนุษยชาติจะต้องสืบทอดเผ่าพันธุ์ นี่คือหน้าที่ เหมือนกับหน้าที่ในบริษัทมินิมาร์ทบริษัทบริษัทโลจิสติกคนสมัยใหม่ที่ทำงานย่อมเข้าใจได้ว่า เรายังละเมิดหน้าที่กันไม่ได้เลย เมื่อสังคมมนุษยชาตินี้ต้องมีหน้าที่ หน้าที่ในการที่จะให้ลูกหลานอาดัมนี้สืบทอดกันต่อไป นี่คือเป้าหมายที่มีมานานแล้วเพราะฉะนั้นสตรีจึงมิควรละเลยหน้าที่ สตรีจึงมิควรที่จะเปลี่ยนยูนิฟอร์มและเครื่องแบบตัวเองด้วยอัตตาตน ด้วย choice ของตนเอง ที่ว่าทำไมอ่ะ ทำไมผู้หญิงจะต้องอิสลามเช่นบอกว่าเนี่ยไปค้นดูใน Google บอกอิสลามห้ามผู้หญิงตัดตัดผมต้องให้ไว้ผมยาว แล้วก็เป็นระเบียบเนี่ยที่ว่า สตรีที่จะดำรงเสน่ห์ไว้ได้ สตรีที่จะดำรง image ภาพลักษณ์ที่ที่ พึงพอใจแก่บุรุษ ย่อมที่จะมีผม สลวยสวยงามอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่ไปตัดผมจนเกรียนเนี่ยย่อมที่จะทำลายเสน่ห์ของเธอ แต่คนก็บอกไม่ไม่แฟชั่นก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นเขาเป็นผู้หญิงเขามีลูกตั้งหลายคนเขาก็ตัดผมเกรียนเหมือนผู้ชายเลยเหมือนทหารเกณฑ์แต่ว่าเขามีเห็นมีลูกตั้งสามสี่คน ไม่อันนี้มันอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่เรายกมามันไม่ใช่สิทธิ ไม่ใช่กรอบและหน้าที่ที่มีมาแต่เดิม ไม่ใช่ทำตามอัตตาตนเพราะฉะนั้นอิสลามได้บอกเลยว่าอิสลามเหมือนพุทธศาสนา พุทธศาสนาสอนว่าบุคคลพึง ละวางอัตตาตน บุคคลพึงทำลายอัตตา บุคคลพึงปฏิเสธอัตตา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เอง สตรี จึง จึงพึงปฏิเสธอัตตาตน และอัตตาผู้อื่นอัตตาของดีไซเนอร์อัตตาของคนออกแฟชั่นอย่างนี้เป็นต้นหน้าที่สำคัญของสตรีนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่ไปแย่งบุรุษ แต่หน้าที่ที่บุรุษทำไม่ได้ก็คือให้กำเนิด บุตรและธิดา เพราะบุตรและธิดา นั้นเป็นเป็นผลกรรมที่สูงสุด ผลกรรมคือนวัตกรรมที่เขาผลิต ไม่ใช่นวัตกรรมที่เขาดีไซน์โต๊ะเก้าอี้นู่นนี่แล้วให้คนทั่วโลกมาดูเป็นร้อยๆปีว่าผลงานที่เขาสร้างแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือเขาได้สร้างลูกหลานไว้ เพราะลูกหลานถ่ายทอดหน้าตาของเขาหน้าตาของพ่อแม่เขาหน้าตาปู่ย่าตายายเขา ถ่ายทอดทักษะของเขา และ ถ่ายทอดศาสนาของเขา และลูกหลานหากทำกุศลผลบุญ กุศลผลบุญนั้นส่งตรงไปยังเขาในชีวิตหลังความตายส่งตรงไปยังปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเขาหลังความตายนี่คือสิทธิและหน้าที่ของสตรีที่สำคัญสูงสุดที่ไม่ไม่มีคนเพศอื่นในสังคมสามารถชดเชยได้ และถ้าเธอละทิ้งหน้าที่นี้ มันเป็นหายนะของมนุษยชาติ